วันนี้ป หก เนาะมาเปิดหนังสือเรียน ภาษาพาทีไปที่หน้าเจ็ดสิบแปดจุ้ยเปิดหรือยังเจ็ดสิบแปด ในเรื่องของประโยคเพื่อการสื่อสาร
แปด
ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะในหน้าเจ็ดสิบแปดนะ
ครับ
เราเรียนมาตั้งแต่ป สาม แล้วประโยคเพื่อการสื่อสารพอมาถึงระดับป หก ก็จะเป็นการทบทวนแล้วนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยมาดูซิมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่เนี่ยประโยคเพื่อการสื่อสาร ถ้าพูดถึงประโยคลืมหรือยังป หก ประโยค ต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนคือต้องมีภาคประธานกับภาคแสดงนะคะก็คือการที่เรานำคำนี่แหละไม่ว่าจะเป็นคำนามคำกริยาหรือคำขยายมาเรียงต่อกันแล้วก็ได้ใจความที่มันสมบูรณ์ รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ เนาะทีนี้มันจะเป็นประโยคได้ก็ต้องประกอบด้วยภาคประธานกับภาคแสดงนะ ถ้าพูดถึงการสื่อสารประโยค เพื่อการสื่อสารนะคะการสื่อสารจะมีอยู่สองลักษณะ ดูนะ การสื่อสารแบบไม่ ไม่แบบไม่ใช้ถ้อยคำนะคะกับใช้ถ้อยคำเนาะ อ่ะทีนี้มาดู การใช้ถ้อยคำนะคะก็คือ การที่เราใช้ท่าทางหรือสัญลักษณ์นะคะมาแทนในการสื่อสารเช่นอ่ะ เจอหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน อันนี้ก็สื่อสารอย่างหนึ่งนะหรือโอเคพยักหน้าหรือสาย คือไม่ต้องใช้คำพูดเลยอ่ะอันนี้คือสื่อสารตรงกันกับอีก อย่างที่สองคือการใช้ถ้อยคำก็คือต้องมีการฟังพูดอ่านเขียนก็คือต้องมีการพูดหรือเขียนหรืออ่านก็ได้หรือจะ โดยการฟังนะคะทีนี้ผู้ส่งสารก็คือทั้งพูดแล้วก็เขียนส่วนผู้รับสารก็คือผู้ฟังแล้วก็ผู้อ่าน ทีนี้มาดูวิธี วิธีที่เราจะสื่อสารนะคะบอกไปแล้วผู้สื่อสารก็คือบุคคลที่เป็นผู้ส่งเรื่องราวหรือสารออกไปนะคะรับสารก็คือรับเรื่องราวของเขามาสารก็คือเนื้อหาหรือถ้อยคำนะคะที่เราต้องการสื่อออกไปแล้วสื่อสื่อก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการส่งสารนะคะ อ่ะทีนี้มาจำอันนี้ไว้นะ ประโยคเพื่อการสื่อสารมีอยู่หก ประเภท ตามหนังสือเลยนะหกประเภทนี้นะคะ อันแรกหนึ่งประโยคบอกเล่า คุณคุ้นไหมกับประโยคบอกเล่า พอจำได้ไหมตอนป สามเรียนมาแล้ว เออ
ประโยคบอกเล่าอันที่อันที่สองประโยคปฏิเสธ
อันที่สองประโยคคำถาม อันที่สามประโยคปฏิเสธสี่ประโยคขอร้องห้าประโยคคำสั่งและหกประโยคแสดงความต้องการ
ปฏิเสธไม่ใช่เหรอครู
ง่ายแล้วนะ บอกเล่าคำถามปฏิเสธขอร้องคำสั่งแล้วก็แสดงความต้องการ ต่อไปมาดูแต่ละประเภทเป็นอย่างไรบ้าง อันที่หนึ่งประโยคบอกเล่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าบอกเล่าใช่ไหมจุ้ย เพราะฉะนั้นบอกเล่าก็คือการบอกอะไร
ครับ
บอกเรื่องราวต่างๆ บอกไปเลยอยากบอกอะไรบอกเรื่องราวต่างๆ ไปเลยนะคะ ให้ผู้อื่นได้รู้ นะคะ
อย่างเช่นป้าข้างบ้านให้ขนมเรามา
ได้รู้อะไรบ้าง อ่ะให้รู้ว่าประธานก็คือภาคประธานเนี่ย ทำอะไร หรือเป็นอย่างไรหรือมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะ ก็คือบอกเรื่องราวไปเลย เช่น พ่อของผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้ ก็บอกไปว่าพ่อของผมเป็นพ่อค้าขายผลไม้แค่นั้นเอง หรือ ครอบครัวของผมไปเที่ยวทะเลในวันหยุด อันนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เด็กๆกำลังเล่นของเล่นอยู่สนามเด็กเล่น ต่อไป ชนิดที่สอง ก็คือประโยคคำถาม ชื่อเขาบอกอยู่แล้วคำถาม เพราะฉะนั้นเป็นประโยคที่ถามแล้วต้องการคำตอบ ใคร อะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร ทำไม เพราะเหตุใด นะคะ อะไรที่มันเป็นคำถาม แล้วต้องการคำตอบมันจะเป็นประโยคคำถาม เช่น แม่ครัวกำลังทำขนมอะไรอยู่ การบ้านข้อนี้ทำอย่างไรคะคุณแม่ ของเล่นสองชิ้นนี้เธอชอบชิ้นไหนก็คือต้องการคำตอบแล้ว ไปชนิดที่สาม ประโยคปฏิเสธ ก็คือ เอ่อแสดงว่าไม่ ไม่อะไรได้บ้าง ไม่ต้อนรับ ไม่ยอมรับ ไม่ไม่ทั้งหลายแหละ อะไรที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าไม่ก็คือเป็นประโยคปฏิเสธ
คือประโยคปฏิเสธ
อ่าใช่ ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่เป็น ไม่เกี่ยว
ไม่ไป
ไม่ไป ไม่เอา เอาหลักๆก็คือมีคำว่าไม่ นะคะ
ไม่กิน
เช่น ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่ชอบอ่านหนังสือ ผมไม่ได้เป็นคนกินไก่ทอดพวกนี้ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือของผม อันนี้มีคำว่าไม่เป็นหลักนะ ปฏิเสธง่ายๆคือมีคำว่าไม่ ต่อไปชนิดที่สี่
ไม่อยากไปเล่น
อ่าเดินทางมา จะครึ่งทางแล้ว ชนิดที่สี่นั่นก็คือประโยคขอร้อง
ประโยค
เมื่อมีประโยคขอร้องปุ๊บก็คือทำไม ขอร้องให้เขาทำตาม อย่างที่เราต้องการ ขอร้องไง ขอร้องอยากให้เขาทำตาม ซึ่งเขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้ คือขอร้อง ขอร้องให้ทำ เช่น กรุณา โปรด ช่วย วาน นะคะ เช่น คุณยายช่วยเล่านิทานให้พวกหนูฟังหน่อยได้ไหมคะ กรุณาวางรองเท้าให้เป็นระเบียบ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดห้องน้ำ อันนี้คือขอร้องให้ทำ แต่อันที่ห้า ประโยคคำสั่ง อันนี้คือ ต้องสั่ง สั่งให้ผู้อื่นทำ และผู้อื่นจะต้องทำนะคะ ส่วนใหญ่จะต้องทำนะ หรือไม่ทำก็ได้ แต่ถ้าเป็นคำสั่งปุ๊บก็คือต้องต้องทำแล้วแหละ เช่น มีคำว่า อย่า ห้าม ต้อง จง อย่างเช่น ห้ามหยอกล้อกันขณะรับประทานอาหาร เด็กๆต้องตั้งใจฟังนิทานให้จบ กรุณา อย่าถอดแมสเมื่ออยู่รวมกันกับผู้อื่น นะคะ ต่อไปชนิดสุดท้ายชนิดที่หก ประโยคแสดงความต้องการก็คือบอกความต้องการของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้นะคะ ว่าเราต้องการอะไรนะคะ มักมีคำว่าอยาก ต้องการ ประสงค์ ปรารถนา นะ มาดูตัวอย่างประโยคค่ะ เช่น ฉันอยากอ่านหนังสือกับเพื่อนๆ ทีมเราต้องการเข้ารอบในการแข่งขันครั้งนี้ หรือประโยคนี้ค่ะ ผมมีความประสงค์จะทำความดีช่วยเหลือสังคม ทีนี้หน้าที่ของเรานะคะ แบบฝึกหัด เอ่อหน้า สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า สี่สิบสี่ กับ สี่สิบห้า นะคะ ดู สี่สิบสี่ ก็ไม่กี่ข้อ ส่วน สี่สิบห้า ก็หนึ่งข้อเอง เขาบอกว่าแต่งประโยคตามกำหนดชนิดละสองประโยค อ่ะ เดี๋ยวให้จุ้ยหนึ่งประโยค แล้วครูช่วยแต่งอีกหนึ่งประโยค โอเคไหม โอเคไหมจุ้ย
โอ้ย
โอเค โอเคเนาะ
โอเคได้ครับ
ในหนังสือเรียนมีนะ ดูในหนังสือเรียนคร่าวๆ หรือจากที่ครูอธิบายไป อ่ะ มาดูประโยคแรก ประโยคบอกเล่า นะ เดี๋ยวครูแต่งให้ดูก่อนหนึ่งประโยค แล้วจุ้ยแต่งอีกหนึ่งประโยคนะ เอ่อมา ประโยคบอกเล่าเอาประโยคแรกเอาง่ายๆแล้วกัน ชาฉัน ชอบไป ทะเลอ่ะ ได้แล้วจุ้ยมาอีกหนึ่งประโยคมา จุ้ยเอาอะไรดีจุ้ย
ฉันชอบกินขนม
นะ อ่าชอบเหมือนกันเลยใช่ไหมไม่ไม่เปลี่ยนเลยฉัน ชอบกิน ขนม ต่อไป ประโยคปฏิเสธ จุ้ยก่อนมา อะไรดีประโยค
ครับ
มีคำว่าไม่
ฉันฉันไม่อยากออกไปกิน
ไม่อะไร
เอ้ยเอาฉันไม่อยากออกไปเล่นบอล
ฉัน ไม่เดี๋ยว ฉันไม่ อยากออกไปอะไรนะ
เล่นบอล
เอ่อเล่นฟุตบอล อ่ะ ประโยคปฏิเสธ แม่ ไม่ ได้ ซื้อกับข้าวไม่แม่ไม่ได้ซื้อกับข้าว ไม่ปฏิเสธแล้วไม่ ต่อไปคำถาม อ่ะคำถาม อะไรดีคำถาม
ถามใครก่อนโค
อ่ะครูก่อนก็ได้ ทำไม นักเรียน ไม่เข้าเรียนนี่ทำไมนักเรียนไม่เข้าเรียน ทำไมล่ะ อ่ะมา
ถามหมอ
ใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่เพราะเหตุใด
ครับ โอ้ขอขอขอเลือกก่อน
เอามาสักคำถามทำไมใคร
อืม
อะไรดี
ทำไมวันนี้ไม่ซื้ออะไรกิน
ทำไมวันนี้เอาเปลี่ยนจากทำไมได้ไหมมันทำไมแล้วอะ ใคร
นะครับ
ใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
ไปเที่ยวที่ไหน
ใครล่ะไปเที่ยวที่ไหนถามว่าอะไร
ไปไปเที่ยวที่ไหนอะครู
ทำไมมันมีสองคำถามล่ะเธอจะเอาใครหรือจะเอาที่ไหน อ่ะถ้างั้นเอาเป็นเธอเธอไป เที่ยวที่ไหนเออเมื่อกี้บอกว่ามีใครมันมีสองคำถามไงใคร ต่อไปประโยคขอร้อง ขอร้องก็มีคำว่ากรุณาช่วยวานหรือโปรด อ่ะจุ้ยก่อนเลย กรุณาช่วยวานโปรด
ช่วยไปหยิบปากกาให้หน่อย
อ่า ช่วยไปหยิบ ปากกาให้หน่อย โอเค อ่า ครูเอาง่ายๆเลย โปรดสวม หน้า กาก อนามัย ก่อนเข้าร้าน ต่อไป ใกล้จบแล้วข้อที่ห้า ประโยคแสดงความต้องการ แสดงความต้องการคือบอกให้เขารู้ว่าต้องการอะไร เช่นมีคำว่าต้องการประสงค์หรืออยาก อ่ะ ช่วยมา ครูจะได้ไม่ต้องเอาซ้ำกับหนู
นะครับ
อยากต้องการหรือประสงค์หรือปรารถนา
เขาอยากต้องการนะครับ
อืมต้องการก็ได้
อยากได้ อยากได้คีย์บอร์ดใหม่
ผม อยากได้คีย์บอร์ดใหม่ คีย์บอร์ดที่เป็นแป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดที่เป็น
แป้นพิมพ์ครับ
หรือว่าคีย์บอร์ดที่เป็นเป็นเครื่องดนตรี
ไอเนี่ยครับแป้นพิมพ์
อ๋อแป้นพิมพ์ เอ่อ แม่ ต้องการ ให้ลูกตั้งใจเรียน มาข้อสุดท้ายก่อนหมดเวลาประโยคคำสั่ง คำสั่งก็คือต้องทำนะส่วนใหญ่นะคำสั่งถ้าไม่ทำก็จะถือว่ามีความผิดอยู่นะ คำสั่งอันแรก มักจะมีคำว่าห้าม จงอย่า ห้ามจงอย่า
ไม่ให้เล่นน้ำในห้องน้ำ
ได้ไหม อย่าอะไรนะ
ไอ้ยยาวเกินยาวเกินครูไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนใหม่
อย่าไปเล่นน้ำคลอง
อ่ะ อย่าไป เล่นน้ำคลอง น้ำในคลองดีกว่า แสดงว่าที่แม่สั่งใช่ไหมเนี่ย
อาครูนึกได้
เออเล่นได้อ่ะ คือเอาอย่าไปแล้วใช่ไหมนั้น ห้ามกูเอาห้ามก็ได้ ห้ามรับประทาน อา อาหารอาหารในห้องเรียน อ่ะโอเค ทีนี้หนูจดทันไหมถ้าจดไม่ทันหนูก็ต้องแคปหน้าจอนะอ่ะเดี๋ยวครูแคปให้ก็ได้ ทีนี้ วันนี้มีการบ้านแค่นี้แหละหน้าสี่สิบห้ากับสี่ เอ้ยหน้าเท่าไหร่ล่ะลืมแล้วเนี่ย หน้าสี่สิบสี่กับหน้าสี่สิบห้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันในเนื้อหาหนังสือเรียน ในหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบเก้านะนะนี่ เห็นยัง การเขียนเรียงความนะคะการเขียนเรียงความเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้าง อยู่พอสมควรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันในเรื่องนี้ ทีนี้สงสัยไหมคะเกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสาร สงสัยไหม สงสัยไหม
ไม่ครับ
อ่าไม่ครับงั้นพรุ่งนี้เราเจอกันในเรื่องของการเขียนเรียงความนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นักเรียนเตรียมตัว ทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ